Jujur sesu bilang kalau
ขึ้นรถขึ้นรถ
ไม่น่าทันปะ
ทันกูว่าทัน
เจ้าใช่ไหมเจ้าใช่ไหม
เฮ้ยไอ้เหี้ยรถไม่ได้เก็บ รถไม่ได้เผา
ไม่เอาเข้ากระดาษให้เหรอ
เผาไปแล้ว โอ้ย น่าจะ rollback ตัวผมชัวร์ rollback มันไม่ได้ออก ไป ไม่ต้องไปเผาไปก่อนไปเผาป่ะเฮีย ต้องเผาป่ะ
เผาก็ได้
เผาเลยเผาเลยเจอนู่นเลย เจอนู่นถ้าสมมติพวกมันเดียว
รถชัวร์เดี๋ยวมันโคเมนมันช้า
งั้นไปผมลงจอดเลย
ลุยเลยปะ
ลุยเลยลุยเลยลุยเลย
ลุยเลยเผื่อมีลุ้น ถ้าเยอะถอยด้วย
แล้วเขาไม่ให้เราที่กระดาษเหลืองอะ ถ้าสมมติเขาไม่ให้เรากระดาษเหลืองอะ
เขาจะออกจากไหนได้วะเขาต้องออกที่เบิกรถได้เว้ย
แล้วไปเบิกกระดาษลงกระดาษแรกนะ
มุมนู้นปะไม่ใช่
เขาไปไม่ทันหรอก
บีซีอยู่ในคุกโอ้โหไอ้เหี้ยดูไว้อยู่ในคุกบึ้มเลยดูดิ มองเห็นป่ะเฮียเห็นคุกป่ะ
แล้วเห็นแล้ว
สัตว์ หลบอย่าให้คนในคุกไม่เห็นคนในคุก
โอ้โหเหี้ย
ไหนวะ นู่นขวามือเห็นป่ะของมันเจลอะ
เชี่ยเราอยู่ในคุกบานเลยสัตว์
รอก่อน
โรงพยาบาลป่ะเฮียไปดูโรงพยาบาลป่ะ
ไปดีป่ะ
รออยู่
3 2
นี่
ล่าสุดตรงนี้ล่าสุดออกตรงนี้
ไม่ล่าสุดออกตรงนี้แล้วมันก็มันมีพวกโรแบ็กด้วยป่ะ
มันจะไปโลแบ็กเว้ยมันจะไปอยู่กลางถนนเลยพอดีป่ะ
ไม่โล
ไม่แต่ของผมโลนะ
ตรงแค่นิดเดียวแค่นิดเดียว
ของผมโลทั้งรถทั้งตัวเลยนะเมื่อกี้
รอด็อกแท็กออกมาหนึ่งดิให้ชมอ่ะ
นะครับ
รถไอ้ตัวนี้นะ
18ใครมาวะ
เฮ้ยบอกมากระไหลเขียวครับใครที่อยู่ใครพิมพ์วะใช่ปะวะเนี่ย รับหน่อยหน้าสอนอเปรมชัย
แล้วพี่ไม่ได้ออก
ใครรถว่างวะ
หลบแล้วนี่
เขาออกตรงไหนกันวะ
ตรงนี้ตรงนี้
บางเห็นใช่ไหม
เออ
ถ้าสมมติพวกเขาไม่เข้ามาเลยอะ
โอ้โหต้องเข้า
มึงโทรถามพวกดูไว้ดิดูไว้เห็นเราปะอย่างเนี้ยมองมาลองโทรถามพวกดูไว้ดิ
เห็นถ้าเราเห็นมันมันก็เห็นเรา
ใช่ใช่เอ้ยอาจจะไม่เห็นว่าถ้ามุมสูงมันจะติดหลังคา
BC ติดคุก3 คนนะที่เห็น
งั้นก็เหลือ20 กว่า
ติดเยอะติดประมาณ 4-5 คน
เดี๋ยวเล็กบาเลสั
ไอ้โจ๊กพูดเบานะพูดเบาอย่าให้ดีได้ยินมึงมองเห็นพวกพี่
เปอร์บอกปีเปอร์
ได้ยินได้ยิน
มึงมองเห็นพวกพี่ปะ
ไหนอะพี่อยู่ตรงไหนกันนะ
พวกพี่อยู่ตรงกระดาษเหลืองเห็นปะ
ไอ้เหี้ยหลอมีแท็ก
มองเห็นปะ
บอกให้หลงรอแทงมัน
ไหนอะตรงไหนอะ
ไอ้เหี้ยหลอโดนจับ
ฮะ
มันยังไม่เล่นแค่
ไม่เห็นผมไม่เห็นนะพี่อยู่ตรงไหน
ยืนโดนจับ
ไม่เห็นใช่ไหมตรงกระดาษเหลืองเห็นปะมองมากระดาษเหลืองเห็นปะ
เนี่ยผมมองอยู่
ถั่วหลงถั่วหลงกูควักปืนอยู่
เขาเปล่า
ไม่ใช่อยู่ตรงกระดาษเหลืองเลยอะมองเห็นกระดาษเหลืองไหมไม่เห็นใช่ไหมถ้ามึงไม่เห็นแสดงว่า
ยิงให้
BC ไม่เห็นโอเคแค่นี้
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
หลง
เขาออกในภูมิปะวะเขาไม่น่าออกในภูมินะ
เกียร์ว่ามี
โหแต่มันอะสองไฟเมื่อกี้มันมากแต่เสียดิ
มีคนมาแล้วอยู่ในพุ่มข้างหน้า
โอเคโอเค
ใช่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 
ยิงให้โดน
มีแท็กเปล่าโอเคแปลว่ามี
รอเลย
ไป
แสดงว่าเขาไม่ได้ออกในกระดาษ
นี้ออกตรงนี้
ดูกันว่าเขาจะเข้าไหมรอดูกัน
รอไฟนะเท่าไหร่ก็ต้องไฟเชื่อพี่
โอเค
ใช่ครับ
ใครวะขับม้าถอยอะขับม้าถอยใครอะ
ผมอยากไปเล่นแม่งหน้าสอนอด้วยวะผมอยากไปเล่นแม่งมาก
ที่ออกตรงนี้มันต้องมีอีกเวกำลังเข้ามา
มีอยู่แล้ว
มึงเชื่อกูมี
ยังไงก็มี
รอ
จะเข้าหรือไม่เข้าอันเนี้ยอยู่ที่เขา
แต่มึงเชื่อกูมี
ว่าไง
อยู่ไหนอะ
อยู่กระดาษเหลืองหมดเลย
นี่คือเอาไงเล่นเลยใช่ไหม
เล่นเลยเจอป่ะมีป่ะเจออยู่ไหนป่ะ
เมื่อกี้ในนั่นบอกว่าอยู่แลนแดงของคนอ่ะเจออยู่แลนแดง
ถ้าใช่
แลนแดงสองคนเหรอ
ใช่ใช่
เฮียมีคนบอกว่าแลนแดงสองคนไปดูไหม
ไปเก็บแลนแดงก่อนเก็บแลนแดงก่อนแล้วกลับมาตรงนี้เชื่อกูทันทำอะไรให้ไวด้วยเก็บปุ๊บเคลียร์ปุ๊บรีบมาเลย รีบไป จับแยกให้หมด เขาที่เอาท้องกระจกซ้ายให้หน่อยดิ ตรงไหนของแลนแดง
ไม่รู้ว่าแต่ยังมองบอกว่าเห็นแลนแดงเบิกมาไปแล้วปะวะไอ้เหี้ย เบิกแล้วชัวร์
ข้างบนปะ
โทรถามคนโทรหาไอ้โมก่อน แต่ผมว่าพวกเขายังไงต้องเบิกเฮียล่าสุดใครบอกอะอยู่ไหนอะ
ไม่รู้อ่านใน dark chat ดิ
ในรักแชทเหรอแล้วช่างมันต้องไปคุมกระดาษเหลืองเถอะ คุมกระดาษเหลือง
กับที่กับที่กับที่
ผมว่าคุมกระดาษเหลืองได้เยอะเพราะเขาต้องไปเบิกรถที่อื่นพี่ แล้วก็ถ้าสมมติผมบอกตรงๆถ้าสมมติดูเขาอะถ้าสมมติเขาออกสอนอเอาแม่งเลยก็น่าสนใจนะ ขวามีอีกมีอีกเหมือนจะมีอีก
เดี๋ยวแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วพี่ไง
ล็อกรถแล้ว
ยังไม่ตายยังไม่ตาย
หลบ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 
เล่นเลยแอนิเมชันเลย
ลบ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 เลย
ล้ม
โจ ไอ้หนุ่มเอา
เล่นเล่น เล่นเล่น
ตกนู่นอีก
ล้มไปดูแล้วล้มกลับไปดูแล้ว
นี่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 อยู่นี่อยู่นี่ ถีบถีบ ถีบ
เอาให้มันกิ้ง
กูเล่นให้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 
อ้าวอยู่ข้างบนมันขึ้นมาไม่ได้ละขึ้นมาจบ
แค่นั้นแหละเล่นไม้ตี
ตีตีตีคนเดียวคนเดียว
คนเดียว
มันเรื่องแทงแทงเลยแทงเอา
เออเกี่ยวเลยตี
โจจะแค่ เชื่อเลย อีกทีเดียว
ทีเดียว เออตี
ยิง เฮียเกตีเลย ตีเลยเฮียเกให้เฮียเกเล่นเลยจบ เออ
แค่นั้นแหละจบมันยากตรงไหนเนี่ย
เฮียเกเล่นเลย
ลงลงเลยลงเลยเกียร์
ผมเองผมเก็บต่อให้
เร็วเร็วแยกแยกแยกก่อนตำรวจมาแยกก่อนแยกก่อนแยก
ปล่อยผมเก็บเองไปเลย
ตำรวจมาให้เขาทำงานก่อน
ได้แล้วได้แล้ว
แท็กไปเก็บชมมาแท็กมันไปเก็บ
เอามาแล้วผมเก็บแล้วผมเก็บแล้วมาได้ผมได้มาแล้วไปไปไป
เดี๋ยวถ้ามีคนรอ
ผมเก็บตรงนี้ได้เลยนะเฮียลงดิเฮียลงดิผมจะเก็บ ลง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 
ไม่ใช่
ไป
นี่นะผมได้แท็กมา2 อันให้เก็บไว้ที่ใครอะ
เก็บใส่รถ
เก็บใส่รถไว้ก่อนเจ๊กเก็บยังเก็บยัง
โอเคโอเค
เก็บใส่รถเก็บใส่รถไว้ก่อนแล้วค่อยรวมทีเดียวเก็บก่อน นี่ครับแป๊บนึง ดูให้หน่อยนะผมพิมพ์รักแค่แบบ
ไม่มีอะไรแล้วนี่คุณตำรวจ
ไม่บัง จบยังไงมีคนมา
เฮ้ย
ใครมา
เฮ้ย
เร่งรออยู่ไม่น่าใช่เว้ยว่าไม่น่าใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยใครดักแชทมาดู
ผม เคยจะบอกว่าสมมติถ้าใครมีแท็กมาน่ะเก็บใส่รถก่อนเลยไม่ต้องรวมไม่ต้องรอรวมเก็บใส่รถก่อน
เฮ้ยไปเติมน้ำมันก่อนนะเดี๋ยวมานะ
ไปปั๊มซ้ายหน่อยใกล้ๆยกมาไปด้วย
เฮ้ยไม่ต้องเติมใช้ถังไปก่อนจะบอกใช้ถังไปก่อนเลย
โทรเรียกดิโทรเรียกมาเลย
โทรเรียกดิ
เดี๋ยวโทรให้เดี๋ยวโทรให้เดี๋ยว
โทรให้ใช้ถังไปก่อนมึงเชื่อพี่
สลบจะโดนจับอีกรอบแล้ว
จังหวะเดียวจังหวะเดียวต้องเล่น
พี่ต้องหาโจ๊กไอ้บุญเรืองทองใคร
ไอ้หลอจะคุกยัง
ไอ้บุญเรืองทองใคร
เขาวางสาย
ตำรวจเฝ้าตำรวจเฝ้าแล้ว ไงทานเดินไปมีตำรวจเฝ้าแล้ว
เฝ้าที่ไหน
เฝ้าหน้าสอนอเลยเฝ้าคนเด้งออกคุกเลย
หรอ กลับมาใช้ถังนั้นเติมก่อนเลย
ที่น้ำมีแท็กอะไรบ้างวะ
อะไรนะ
ไม่รู้อ่ะใคร
เออรีบไปรีบไปรีบมาไป
ไม่ทำไมเสียงพี่โทนี่
รีบไปรีบมารีบไปรีบมา
แท็กเงินอันเดียว
เก็บใส่รถเลยไอ้
บาง
รีบมา
เก็บใส่รถเก็บใส่รถเลยเก็บใส่รถ
ไปนะ
ค่อยกูมาไว้ค่อยกูวะกูมีปืน
เก็บไว้เองไม่เป็นไร
เออมึงเก็บไว้กับมึงเออได้ตามนั้นตามนั้นจัดไปเพื่อน
เราเล่นแท็กน้ำเงินอยู่แล้วเอ้ยเล่นแท็กเทาอยู่แล้วตีเรียส
ใช่เราเล่นแท็ก
ซีเรียส
แท็กทองเสียช่างแม่งแต่ขอแท็กทองอย่าเสียพอ
ทองคือกำไรพอแค่นั้น
แท็กทองแค่กำไร
โดนเอาไปก็เอาคืนได้ช่างมันเถอะไฟหลายไฟเลย
เฮ้ยมีเข้ามาแป๊บนึงมีคนเข้ามาแป๊บนึง
กลางอ่ะตรงกลางอ่ะไปพี่ใครอ่ะ
กูถือปืนไปตลอด
เคียงเคียงเคียง
เอาเลยเอาเลย
ไอเปยใครเปยค่ะ
เอารถไงอะ
รถก็ไม่เข้า
ดีนะเราไม่เข้ามาเป็นฝรั่งโดนเช็ค
ถ้าเป็นฝรั่งนี่เราโดนดูทรงละ
หายไปไหนหมดแล้วอ่ะ อ๋อ
นี่ไปไหนหมดอ่ะ
เขาน่าจะต้องรีประเทศอีกรอบแน่ๆเลยอ่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหลพวกเราฮัลโหล
อะไรน้อง
เดี๋ยวนี่เดี๋ยวคุยกันเดี๋ยวรอก่อน
ออกจากคุกมา
เฮียครับเฮียครับ เฮีย ให้เอารถพวกเราอ่ะคนที่มีรถอ่ะไปจอดปิด
คันนี้เปม
ไปจอดปิดที่เบิกรถไว้หน่อยดิให้เหลือช่องเดียวให้คนอื่นให้คนธรรมดาเบิกไป ไปปิดช่องไว้
ฟังผมเจออยู่อีกฝั่งของสะพานเนี่ยสะพานเนี่ยสะพานสูงเนี่ยอีกฝั่งนึงอีกฝั่งนึง
ไป
เอา
อีกฝั่งนึง
ไปดิไปดิไปดิ
เอา
เฮ้ยรถกูว่าไอ้เหี้ยรถกูว่า
น้ำไป
ไปเลย
นี่สาย
มันขึ้นทางไหนวะสะพานเนี้ย
โถยัดเข้คุณพ่อ
อยู่บนสะพานเหรอ ต้องไฟนะสู้สุดตัวนะโทนี่ พี่ช่วยมองอยู่ ไหนวะ
เมื่อกี้มีคนเกิดอ่ะไปไหนแล้ววะ
อยู่ในตึกปูนปะ แอบตึกปูนปะ
เขาวิ่งหนีนะตอนจะออกประเทศอ่ะวิ่งหนีไปไหนไม่รู้อ่ะ
จริงๆดักฝั่งนี้แม่งเลยก็ได้นะเนี่ยบอกให้
อยู่ด้านหลังวะโทนี่
เช็คตึกแดงปะเช็คตึกแดง
เช็คตึกปูนป่ะ
เช็คให้หมดเลยก็ได้นะ
ไม่แต่มันก็ไม่อยากให้เช็คหมดถ้าเจอแล้วโทร
เช็คหมดไม่ได้เช็คหมดไม่ได้
เดี๋ยวมันจะเสียผมว่าตรงนี้มันเป็นดงที่เราควรได้เว้ย
กลับไปดิไปเล่นดิ
อย่าได้
ไม่เดี๋ยวจอดรถตรงนี้ไว้ตรงนี้แม่งเลยสมมติเจอฝั่งนู้นเดี๋ยวถอย
ยังไม่ออก
ไม่ถ้าสมมติเฮียบินอะเฮียบินไหนวะ ผมว่า
ขับไปแล้ว
ไม่ผมว่าตึกแดงถ้าสมมติเจอยังไงก็ต้องตึกแดงไอ้เหี้ยทุกคนที่แอบอะ ให้ไปหาคนเดียวพอหาคันเดียวพอหาเจอแล้วโทร
ทวิตเตอร์หน่อยดิว่าตำรวจอะเอามาปล่อยคนด้วยคนเขายังไม่ได้ออกอะ
ฮัลโหลเฮีย
เนี่ยกูเจอเขาอยู่ใต้สะพานเว้ย
ใต้สะพานไม่เฮียลองเช็คตึกแดงดูลองขับหาแล้วสมมติถ้าเจออะไม่ต้องลงนะเรียกว่าผม โอเคครับ
แป๊บนึง
นะครับ
ติดสายที่ไว้ก่อน
เออคันนี้ก่อน
ไม่ใช่ เล็งให้อยู่
เฮ้ยเหมือนวิ่งนะ
อุ้ย
เฮียมองไกลๆสีโคตรเหมือนเลยสัตว์
เฮ้ยรถสีฟ้าของใครวะอ๋อพวกเราใช่
ของเรา
แล้วแบ็คจะโดนไว้อยู่หน้าคุกคนเดียว
ตอนก่อนเขาออกตำรวจติดคุกเขาอยู่แถวนี้เยอะมากเลยนะเว้ยเยอะจริงอ่ะเยอะ
มาก
ดูเช็คตึกแดงเช็คตึกปูนดูได้นะเว้ยพี่เยอะจริง
เช็คตึกแดงเช็คตึกแดงต้องเช็คต้องเช็คต้องเช็ค
ขวามีเข้ามาคนนึงเห็นไหมไกลๆอ่ะหน้าคุกอ่ะ
เล็งให้อยู่เล็งให้อยู่ เล็งให้อยู่ เล็งอยู่เล็งอยู่อย่าบัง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 
ตำรวจมาเฉิน
เออรู้แล้วมันเดินกูยิง
ออกมาออกไปข้างนอกไงวะเนี่ย
ห่วงมาก
ได้ขับอยู่
อ๋อ
รถเท่อะยืมขับได้เปล่า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เออคันนี้ยืมขับได้เปล่า
เลิกควักปืนก่อนนะข้างหน้ายืนจี้อยู่เลยนะ
ยังไม่รู้เลยว่าใครก็เราดูก่อนเฮ้ยตำรวจเริ่มเยอะอุ่นใจว่ะ
สวัสดีครับโทนี่
วอเจ็ดวอเจ็ดพูดแค่นี้ว่าวอเจ็ด
ตำรวจออกก่อนไหม
ไม่ก็เห็นควักอาวุธไม่ได้ไม่ได้ตำรวจต้องยืนมองก่อน
ไม่มึงบอกแล้วพวกหน้าคุกเลยให้แทงเลยตำรวจอยู่เนี่ย
เรามีพวกเรา
เขาบอกว่าถ้าสมมติเราควักอาวุธอ่ะ
มีคนสลบคนสลบมาหยิบหน่อยได้ไหมครับมีคนสลบผมอุ้มให้ไม่ได้เนี่ยครับตรงนี้ครับตรงนี้ตรงนี้นี่ วัยรุ่นให้ตำรวจไปช่วยหน่อยเด้อตำรวจครับอุ้มไปหน่อยครับเนี่ยเขาสลบแต่ผมอุ้มไม่ได้นะตำรวจต้องจัดการ
ไอ้เหี้ยนั่นนานจังอ่ะ
เนี่ยคนนี้
นานจังวะ
อุ้มไม่ได้อ่ะ
นานนี้เหี้ย
ช่วยหน่อยครับ ครับ
เขาทำอะไรตำรวจดูไว้ก่อน
ไม่เขาบอกพวกเราหน้าสอนอแทงแม่งเลย
เยอะเหรอ
ถ้าตำรวจอยู่นี่เยอะก็อยู่นู่นไปเลยจบๆ เขาบอกว่าเขาไม่ไปเพราะเราถืออาวุธอะคันไหนถืออาวุธอีกวะมีใครถืออาวุธพวกเรา
ไม่มีใครถือไม่มี
ไม่มี
ไหนอะครับใครถืออาวุธอะ
ว่าไงนะพี่
ใครถืออาวุธอะ
ใครถืออาวุธอ๋อมาบอกตอนนี้นะพี่นะ
อ้าวก็ไม่มีแล้วนี่
นั่นข้างหลัง
ชิโร่ไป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 บัวหลัง ตะปูน ตะปูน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  ตะปูน
อันนี้ไงกำลังไปนี่ไง
ดักบนสะพานนะข้างหลังปีนออกได้ปะปีนได้ไหมพี่อยากรู้
อันนี้นะ
เออปีนได้ไหมไม่ได้ใช่ไหม
ปีน
ปีนลงสะพานได้ไหม
ปีนลงสะพานไม่ได้
ปีนได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้โอเคงั้นเข้าไป
ไม่ได้
งั้นเข้าไป
ลงสะพานไม่ได้นอกจากเจ็บตัวแล้วลงมาทีเดียว
เอาให้หมดหาให้เคลียร์พี่ว่าเจอ
ไม่ลงรถนะบอกพวกเราด้วย
ไม่ลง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 ไม่ต้องรีบรีบคู่เราไม่ต้องรีบเลย
พยายามมองบนตรงบนตึกด้วยเฮียเพราะว่าเขากระโดดตรงนี้ได้วะ
ยิงได้ถ้าขึ้นเนี่ยพี่ยิงให้ขึ้นถอยไป
เฮ้ยเห็นแล้วชั้นสองเห็นป่ะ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 กระโดดอยู่เห็นป่ะ
ตอนนี้เราขึ้น
ตึกแรกตึกแรกชั้นสองนู่นเห็นป่ะเห็นป่ะกระโดดอยู่สามคนสามคนสามคน
โอ้ยเอ้ยไม่ถึง ตอนนี้ขึ้นเอาฝั่งเราขึ้นเรา ขึ้นขึ้นขึ้นล็อกรถด้วยนะเว้ย
ไปขึ้นไปขึ้นไปดักล่างด้วยต้องมีดักล่างด้วยพี่
เดี๋ยวล็อกรถนะเกียร์
คาเราลงช้าสุดนี่
ไม่ผมไม่ลงยิงอย่างเดียว
เออยิงเงี้ย
ไม่ ไม่ต้องลงก็ได้จังหวะหลัง
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
มีคนโดนล็อก
เฮ้ยมีคนโดนล็อกด้วย
ล็อก
เล่นได้เล่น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  ล้ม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 เล่นเล่นเล่น
สวยตีไปเพื่อนตีไปพี่รอยิงให้
ตัวหลังตัวหลังตัวหลัง
ตึกปูนตึกปูนตึกปูน แค่นี้
ตัวนี้นี่ตัวนี้
เฮ้ยอะไรทำไรหนุ่มบนรถทำอะไรไม่ได้นะ
ไปตีไปตีตีปล่อยปล่อยปล่อยเกียร์ปล่อยเกียร์เล่นปล่อยเกียร์เล่น
เฮ้ยตัวหลังล้มตัวหลังนั่นตัวหลังนั่นตัวหลังล้มไม่ต้องรีบตามไปตามไปหวดมันเพื่อน หวดมันเพื่อน หวดมันเพื่อนหวดอีกทีหวดไปอีกทีเออ
ถอยถอยถอยมึงขึ้นรถไปดิ
เฮ้ยหลบหลบไปทีคนหลบหลบ
ขึ้นกำลังขึ้นกำลังขึ้น
หลบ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 
เกียร์เล่น
ต้องแย่งหลบล้มแล้วล้มอีกรอบแล้วหลบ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 เก็บ dog tag เก็บ dog tag ให้หมดเก็บ dog tag ให้หมดเก็บ dog tag ให้หมด
เก็บอาวุธก่อนเก็บอาวุธ
เก็บอาวุธเก็บอาวุธ
ปล้นแล้ว
ปล้นแล้วได้แล้วได้แล้ว
เก็บอาวุธเก็บอาวุธเก็บอาวุธ
ตำรวจร่วงตำรวจร่วง
เก็บอาวุธเก็บอาวุธเก็บอาวุธ
ไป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 หาต่อเฮียเรานี่คนน้อยเอาหาต่อดิ
ไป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 ต่อต่อ
หาต่อเลย
หาต่อหาต่อไปดู
ไวไวไว
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถไอ้
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาหมดแล้วนะหมดแล้วนะหมดแล้วนะ
ไป ไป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 
ออกเลย ถอยเลย
ไปเลยไปเลยให้ตำรวจทำงานไปเลย
เฮ้ยพยายามไอ้คนมีรถพยายามไม่ต้องล็อกเว้ยแล้วพยายามไม่ต้องลง
ไม่ต้องรอตอนนี้ไปก่อนไม่ต้องรอไปดักจุดที่เราดักตอนแรก
โอ้ยช่วย
ไม่ต้องรอไม่ต้องรอไม่ต้องรอ
แพทติ
ดักจุดแรกที่เราดักจุดแรกดักจุดแรก พี่ว่าเจออีก ใช้วิธีการแบบนี้นะ ถ้าเวลายิงยิงปุ๊บอะยิงพร้อมกันไปก่อนถึงเวลาถ้ามันล้มแล้วอะหลังจากที่ไม่ยิงแล้วนะพี่เองยิงนะ
พี่ยิงดีกว่า
โอเคพี่ยิงนะโอเค
ไม่กระสุนผมเหลือน้อยนะต้อง save
โอเคงั้นก็ save save หน่อย
แล้วทางขวานี้ใครอ๋อนะครับ
ผมมีแท็กทองใครเอาไปถือไหม
ใครมีปืนมีปืนใครถือบ้างแล้วว่าตอนนี้มีปืนนะครับต้องปืนถือหมดเลย
พี่ไม่ได้ถือพี่ไม่
ผมถือหนึ่ง
แต่ปัญหาคือพี่โดนโฟกัสบ่อยดิ
ไม่เป็นไรงั้นปีเตอร์ถือไปเลยเสียก็เสียไม่เสียก็เสียไม่ปีเตอร์ไม่ต้องเฮียพันเรามีสองคนอย่าเสียก็เสียอย่าไปคิดมากโอเคป่ะแท็กทองไม่มีคะแนนเว้ยที่คนคิดมากคือแท็กเงินเว้ย
เอาแค่แท็กเทา
ไอ้เหี้ยกล่องดำไอ้เหี้ย10 กล่องเราซื้อใหม่ได้กูบอกให้
โอเคแท็กเทาเพื่อบ้าน
ทำมาขนาดนี้แล้วไอ้กล่องเหี้ยกระโหลกไม่ได้จะบอกให้
โอเค
ไปดูในพุ่มตัวนี้ดูในพุ่มนี้ดูในพุ่มนี้ พุ่มเหี้ยนั้นนะพุ่มนี้
ต้องหาต้องหาเจอ
ผมขอกินข้าวแป๊บนึงผมขอกินข้าวแป๊บนึง
ไม่ต้องซื้ออะไรบาง
ไม่เอ้ยเฮียต้องกินข้าวถอยไม่ใช่อย่าเพิ่งกินไอ้เพื่อนขับเฮียขึ้นมากินข้างบน ขึ้นมากิน ไปขึ้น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 
ข้าวไว้ก่อน
ขึ้นขึ้นแล้วนั่งเอาชื่อเอาสิเฮ้ยเฮียเฮ้ยโอเคกิน
ในพุ่มมีคนเฮ้ย
กิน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 
ใครอ่ะ
ฮัลโหล
อ๋อเพื่อนเรา
เขาเรียกประชุมเรียกประชุม ตรงนู้น
เอาก่อนค่อยประชุมเอาก่อน
แล้วเหลืองตอนนี้ครับเขาประกาศอะไรดิ เราเป็นคนฟังด้วยดิ
บนนู้นมีป่ะ
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
เนี่ยข้างบนนั้น
เราเป็นคนไม่ดื้อดิเราฟังถ้าเขาเรียกเราก็ฟัง อะ ฟัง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  บอสครับถ้าพีซีมาเดี๋ยวผมจะมานะครับ ฟังฟัง ฟัง ฟัง
327ครับ
เรียกช่างมาดิเรียกช่างมาเรียกช่างดิเรียกช่างเลยตรงนี้พอดีเลยเรียกช่างเลยซ่อม
แหละจะเล่นทีเผลอต้องเล่นกันแบบนี้แหละ
เออใช่ก็เราโดนก่อนก็ต้องแบบนี้วะ
จะเล่นกันแบบนี้ก็ต้องเล่นกันแบบนี้แหละ
ไอ้เหี้ยต้องเล่นกันทุกเหลี่ยมถูกป่ะไอ้เหี้ยต้องเล่นทุกเหลี่ยมก็อย่างเงี้ย
เล่นกันทุกช่องว่างอยู่แล้วก็เล่นกันแบบนี้แหละ
ไอ้เหี้ยก็เขาหัวช่องว่างมาเราก็หัวช่องว่างกลับไง
จะใส่กันทุกช่องว่างแล้วนี่ก็
เฮ้ยคนที่ปล้นไปแล้วอย่าลืมเก็บรถแท็กรถ
เอามาเก็บใส่รถเลยเก็บใส่รถไปเลยเก็บใส่รถไปเลยค่อยลงทีเดียว
หลงส่ง GPS มาหลง
เสียงปืนด้านหลังเสียงปืนด้านหลัง
ไปก่อนดิ
ไอ้เรื่อง
แล้วพี่ผมไปเคลียร์เพื่อนก่อนได้ไหมเพื่อนโดนตีอ่ะ
ขับนำเลยขับนำพี่เฉินขึ้นรถ
ขึ้นมาขึ้นมา GPS ผมไม่มี GPS ขอ GPS หน่อย
ขึ้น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 ใกล้ๆดีตรงไปเดี๋ยวขวาเจอ
ล้ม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 พอละล้ม
ไปหลงเล่นเลยไปหลงเล่น
ล้มล้มอย่าไม่ต้องยบล้ม ล้มล้มไม่ต้องรีบ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ล้มอีกรอบไม่ล้มไม่ล้ม น่วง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 เออเก็บ
แค่แหละเก็บ
ปล้นมาปล้น
เก็บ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 ปล้นมาเลยปล้นมาปล้นมาทีละคนปล้นมา
ไปเขาบอกหยุดแล้วไปหยุดหยุด
ไปโยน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 ไปโยนพอรวมรวมไปรวม
ไปไปหยุดก่อน
รวมรวม
ช่างเข้ากระดาษเหลืองเลยช่าง
ช่างการเหลืองเลยครับ